อะไรนะไอ้ว่าอะไรนะ
ว่าด่านอะไรนะ แอล พี ดี มีโอกาสเจออันนี้ด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่มี เจอตั้งหลายรอบโอ้โหด่าน ด่านใหญ่เนิร์ดกระดานใหญ่กูขอลาเลยล่ะ
บ้านใหญ่ ผมคนหนึ่งแล้วไม่เข้า
โมแต่จะเก็บของ โมแต่จะเก็บของ
ไม่มีคนเลย แต่เครื่องนี้มี <coughs> แต่เครื่องนี้มีคน เมื่อกี้เห็นเขาเด็ดอยู่ข้างหลังแต่ต้องเดินกลับไป ไปเลย <laughs> โดนกูปาฝานใส่สองทีไปเลย มาขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อน เดี๋ยววะ เพื่อนเขาเด็ดนะตอนแรก โอ้โหพาผมบ้านใหญ่ นี่ขี้เกียจเข้าเลย เอ้ยโอ้โหขอบไม้ โอ้โหไม่โดน
มานี่ดิเพื่อนมุตปัน
มันเพื่อน ไม่ออกเลยไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เฮ้ยไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอ
เจอบอท ใช่เจอบอท ตัวนี้บอทจำได้ มีคอมแมปไปแล้วดอมหมอบอทก่อนนะ
เอาดิ ก็เอาเสร็จจนได้นะ
เฮ้ยไม่โดน อะไรวะ
อ้าวอันนี้ตายแล้วนี่ กูจำได้นะมันตายแล้วนี่เพื่อน
อุ้ยเต็มหัวไอ้เชี่ยป่าโดนได้ไงวะ โอ้แม่นจัดดอกนี้แม่นจัด ดูรอยเลือดหน่อย เอ๊ะมันวิ่งไปไหนนะไอ้คนเจ็บ ว่าไง เฮ้ยบอทโอ้ต้องมาเอาบอทก่อนแล้วแหละแล้วตัดบอทออก เฮ้ย โหขวานหมดแม่งเอ้ย
ว่าไงเพื่อน กูมาห่างแล้วเพื่อน ดีใจเปล่า
ขอเวลากับสอง
อุ้ยไม่ทะลุ ผมไม่ทะลุกำแพงได้ไงวะ จังหวะนี้มันต้องทะลุสิเพื่อน
หายไปอีกคนนึง
โอ้โหเปิดสปรินต์หนีเลยเหรอ
คนนี้แรงสุด
โอ้โหไม่มีบิงสอง ไม่นักรีบจะร้อนจะบิงหนึ่งนั่งเลย
ๆอืมเต็มกระบาล
ทำไมฮะเปิดสปรินต์เหรออันนั้นน่ะฉายไฟฉายฉายไฟฉาย ฉายไฟฉายเหรอฮะนักวัยรุ่นไฟฉายเหรอมันดีดิฮะเอาวัยรุ่นไฟฉายมันดีดิ
จะเอาเครื่องนี้อีกเหรอ ไม่ครับผมไม่ให้ เฮ้ยโหมันวิ่งต่อ
โอ้โหตีเข้า
เอาว่าไงคอเด็ด
ก้อนหินเต็มๆสากดบิงสองมาแบบคมๆแต่กูตีเข้าก้อนหินเนี่ยนะ โอ้โหบิงไม่ทะลุจบเลย
เฮ้ย โอ้โหมึงก็เก่งเกินพี่ชาย มึงก็เก่งเกินอดัม นะนี่รู้ด้วยว่ากูวิ่งดัก
ไม่ถึง ไม่ถึงเฉย โอ้โหแม่งบิงสองเกือบได้บิงสองแล้วไม่น่ารีบเลย
อืมอืมกูเดินตีก็ได้อะด
อุ้ยนี่เล่นเป็นนะเนี่ยแม่งวิ่งออกอย่างเดียวเลย วิ่งยาวเน้นวิ่งยาวเหรอ
ำอ่ะกูมาวนบ้านเล็กเหรอ กูมาวนบ้านเล็กเหรอด
เฮ้ยไม่ถึง วิ่งปิดลายเป็นนะเนี่ยเชอริวตัวเนี้ย เดี๋ยวกูปิดลายมันก่อนกูปิด
ำโอ้ยโอ้โหฟางขวาน
กูบังคับเล่นมุมเล่นมึงก่อน
ฟางไม้ไปหนึ่งที อืมแต่เนี้ยเต็มหลัง
อันนี้ดิ ปิดลายเก่งเหรอเพื่อนฮะ ปิดลายเก่งเหรอมานี่ดิได้ข่าวปิดลายเก่งเหรอ
เสียเวลากับอดัมไปเยอะหน่อยเมื่อกี้ เครื่อง เครื่องนี้ก็ยังคงแรงอยู่ อ๋อมันมีมันมีตัวมาแอบปั่นคือตัวแอบปั่นอยู่ด้านหลัง ป่าไม่โดน
โอ้โหมีคนยังไม่โดนแขวนอีกเยอะเลยนะ
อดัมแบบพี่ออมอดัมมันจะตายแล้วอดัมมันเฟสสองแล้ว ไอคอเด็ดนี้ก็น่าจะตายแล้วโดนกูจับแขวนมาสองสามรอบแล้วนะ ยังวะอันนี้เพิ่งเฟสสองแต่อดัมอะรับประกันว่าตายแน่นอน เจอก็รวบเลย
อุ้ยสปีดจะไม่หมดอีกเหรอวะกูคิดว่าหมดแล้วเนี่ย
ให้มีคนกลับมาซับเครื่องเรื่อยๆ ใครมายืนนิ่งอยู่ข้างหลังวะนะ โอ้ฮิวเสร็จแล้ว เพราะคอเด็ด
นี่ดีเพื่อน
ไม่คอเด็ด
ตัวฉายไฟฉายอะมึงอะฮะ อยากจะเป็นวีรบุรุษฉายไฟฉายเหรอมาดีดีขึ้นเสาไป
เอ่ออันนี้แขวนได้โอเค โอ้ยใครวะโอ้กูเจอเจอพระเอก เจอคนอยากเป็นพระเอกมามึงมา เจอคนอยากเป็นพระเอกกว่าพี่ดอมถือไฟฉายด้วย
อืม ตรงพี่มีคนหนึ่ง พระเอกจำลองอะ
โอ้โหมี มีอะเต็มหัว เอาพับเสียงพับ
อุ้ยเกือบแล้วมึง
เอาแล้วไง ไม่ฉีก กูไม่ให้ฉีก กูไม่ให้มึงฉีก
อุ้ยเลยนิดเดียวเอง ถ้ากูมีบิงสองนะเต็มเต็มหลังกูบอกเลยเพื่อนดอกเนี้ย
เฮ้ยเอาว่ะ ยังไงดียังไงดีพี่ชาย
นี่ไงกูบอกแล้วถ้ากูมีบิงสองก็เต็มหลังแน่นอนไม่ต้องห่วงหรอก
เอ้ยโดนเฉย
เอาเลยไปไหนไปเลยกูให้ไปเอาวะ
ขอเวลาเติมฝันแป๊บ
นี่ไง
มา มามึงมามึงมา แหมติ๊กไฟติ๊กแขวนเหรอ ผมไม่อยากให้อดัมรอดอ่ะ แขวนเลยแล้วกัน เอาเรื่องไงดีพี่ทอง
แขวนเลยไอ้นั่นยังไม่ตายไอ้เพิ่งเฟสแรกแขวนดิ
พี่ทอม ไอ้ไฟฉายกูชอบชอบ
ถูกเพิ่งเฟสแรกด้วย
เฮ้ยรอยเท้าใครอันนี้ไงมาเป็นตัวเลย โอ้โหปาไม่ได้ มันนี่ที่อดัม โอ้โหมันวิ่งเลยเว้ย เอาอะ ยังไงดีอดัม เออกูยังไงดีฮะ โอ้โห โอ้ย นี่เต็มหัวมึง นี่อะไรอีกดอก โอเคกูเดินกลับบ้านเล็กก่อนเลย
คิดกูไม่เห็นนะเพื่อนฮะ คิดกูไม่เห็นนะเพื่อนฮะ กูว่าแล้วกูเห็นรอยเท้าอยู่กูหาตัวพวกมึงอยู่ อิซาลีน่านี่เหมือนจะตายแล้วปะ เหลือกี่เฟสวะ
หาหลุมก่อนพี่ทอมหาหลุมก่อน
เหลือห้าเฟส ห้าหลุมระยะยังไม่แขวนเลย
เอาหลุมนี้ไม่เกิดนี่หว่าโอเค ทอมบ้านใหญ่มีคน เต็มหลังเต็มหลัง
เอามาให้ล้มมัน
งงก็ดิงงก็ดิ กูปาโดนได้ไงงงก็ดิเฮียอยู่ข้างหลังได้เทะ
มึงลุกไปได้กูไม่ให้ลุกกูไม่ให้ลุกแน่นอนไม่ต้องห่วงหรอก
ปาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอ่ะ
เฮ้ยพี่เจอคนละ
สองคนพี่ทอมหนึ่งคนวิ่งไปหาพี่
พี่เห็นละพี่เห็นละ
อีกคนวิ่งไปทางนู้น ผมไปเอาไอ้คนเจ็บก่อน
อ้าวแล้วอีนั่นยังไม่ตายเดี๋ยวมึงสวยแน่
อุ้ยติดขอนไม้
มึงสวยแน่เพื่อนกูบอกเลย มึงสวยแน่นอนกูบอกแล้วมึงสวยแน่นอนดอกเนี้ย
เต็มหลัง
เดี๋ยวพี่แขวนฟังพี่เองเองรอฟังไว้
ได้ได้ได้ เจอกูแน่แบบปอบ ไอ้หานี่ผมขอโมลีแล้วกัน
เอาดิ
ทำกูไว้แสบมาก
ออกไปออกเกมแล้วไปแล้ว
มานี้
อาจจะเอ๋ตัวเองก็พูดอะไรก็พูดเจริญ สวัสดีครับซันเดย์ซันเดย์ เอ็ม ซี เอส สวัสดีครับโทษทีที่อ่านช้าไปหน่อย โทษทีโทษทีอ่านช้าๆไปหน่อย